สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้โตโต้จากช่องเทยไทยในฮอลแลนด์นะคะจะพาทุกท่านเข้าชมปราสาทสวยงามค่ะและสวนสวยเชิญเลยค่ะ ดูกันไปเลยนะคะยาวๆเลยค่ะ บ้านในฝันของใครหลายๆคนนะคะ สวนสวยเชียวค่ะ นี่คือปราสาทนะคะ ปราสาทเก่าแก่ของท่านเจ้าเมืองทางฝั่งนี้ค่ะทางเมืองนี้นะคะ สมัยก่อนเจ้าเมืองต่างๆก็จะอยู่ปราสาทใหญ่ๆอย่างนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีเจ้าของเหมือนกันนะคะสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะด้านในใกล้ๆในตัวปราสาทก็เลยเข้าไม่ได้ค่ะเราได้ดูแต่รอบๆนอกเท่านั้นนะคะ บ้านในฝันของโตโต้เองค่ะ ฝันก็ยังดีนะคะคนเราก็อยู่ได้เพราะความฝันนั่นแหละค่ะ ทั้งโรงรถทั้งโรงคนงาน ต่างๆนะคะคงจะเป็นพวกคอกม้าพวก ที่สัญจรไปมาสมัยก่อนนะคะโรงทั้งนี้ทางนี้ถึงเป็นที่คนอาศัยอยู่นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ นี่แหละค่ะคนรวยสมัยก่อนก็รวยจริงๆนะคะ สวนก็สวยใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ จ้าสวนสวยเชียวค่ะ ปราสาทใหญ่สวนก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ดอกไม้งามมากค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะเหมือนดอกโหระพาเลยนะคะแต่ยาวมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยสดชื่นเชียวนะคะ สวนร่มรื่นมากค่ะ เอาลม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 ค่ะ สวนก็มีของขายด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ มีแชมมีของขายแยมสารพัดรสชาติเลยนะคะ แยมจากธรรมชาติโซนทางนี้ค่ะ ใครสนใจค่ะ พวกแยมพวกน้ำผึ้งต่างๆนะคะ มีขายค่ะ แจกงแจกันทุกอย่างมีนะ นี่แหละค่ะคือด้านหน้าปราสาทนะคะ ด้านหน้าปราสาทแต่ดวงอาทิตย์ส่องพอดีค่ะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะนี่แหละบริเวณด้านหน้านะคะ นี่แหละค่ะคือด้านหน้าปราสาทนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเข้าบ้านของโตโต้ทุกคนเลยค่ะทุกๆคนค่ะ ด้านนี้ก็คงเป็นบ้านของพวกคนงานนะคะ คนงานที่ทำงานในปราสาทแห่งนี้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากนะคะ คนรวยก็รวยจริงๆนะคะสมัยก่อนค่ะ แต่ด้านในก็ยังมีคนอยู่นะคะคงสืบทอดรุ่นกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ โรงเรือนต่างๆ คงเป็นพวกฟาร์มต่างๆบ้านพักของคนงาน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนมาทำงานที่นี่นะคะ